สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ อ่าก็สวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังนะครับอ่าหลายท่านก็คงหยุด สงกรานต์ไปนะครับเนาะก็เป็นเพิ่งเดินทางกลับนะครับอ่าขอให้ทุกท่านนะครับ อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเนาะอ่ารวยๆเฮงๆนะครับปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับอ่า นานๆทีจะได้ทำคลิปลงนะครับช่วงนี้เนาะอ่าก็ติดปัญหาหลายๆอย่างอย่างที่เคยแจ้งไปนะผมเนาะ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับผมเนาะอ่าเป็นชุดน้ำเลิกนะครับ อ่าชุดนี้เป็นชุด ไข่ลงยานะครับผมเนาะอ่าไข่ครึ่งองค์นะครับอ่าชุดน้ำเลิกนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะครับพี่ๆเนาะอ่า ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดนะครับนี่รายการจำนวนการสร้างดังนี้เลยนะครับหนึ่งเหรียญเสมาทองคำป่าฉลุลงยานะครับอ่ารายการนี้คือสร้างสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้าชุดนะครับหนึ่งชุดก็คือหนึ่งลังนะครับก็คือสร้างสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าลังนั่นเองนะครับส่วนรายการที่สองนะครับเสมา ทองคำไม่ลงยานะครับสร้างสองร้อยหกสิบชุดนะครับอ่า ส่วนเหรียญรายการที่สามนะครับเหรียญไข่ครึ่งองค์นะครับเป็นทองคำลงยานะครับผมสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าชุดนะครับส่วนรายการที่สี่นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับไม่ลงยานะครับก็คือสร้างแค่หกสิบเหรียญนะนั่นเองนะครับก็คือว่าชุดนี้จะ สร้างน้อยนะครับอ่าน้อยกว่าทุกชุดเลยนะครับอ่าหนึ่งถึงสี่นะครับก็คือชุด ไข่ไม่ลงยานะครับชุดที่สี่คือจะสร้างน้อยที่สุดนะครับก็คือ สร้างแค่หกสิบเหรียญนั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับอ่าเป็นเหรียญไข่นะครับผมก็เหลืออยู่สามเหรียญนะครับผมเนาะอ่าเออลืมไปนะครับเหรียญลายธงชาติมีคนปิดไปนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะมาส่องความสวยงามนะครับของไข่ครึ่งองค์นะครับหายากมากเลยนะครับผมเนาะช่วงนี้เนาะหลายรุ่นหลายรายการก็ราคา ขยับขึ้นไปหลายเท่าตัวนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับขนาดผู้สร้างอย่างอาจารย์ป๋องสุพรรณก็มาตั้งรับเองนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาฝังเพชรนะครับก็โอ้โหปิดกันไป มูลค่าเกือบ เก้าหมื่นห้าพัน ร่วมจะแสนแล้วนะครับสำหรับหมายเลขเก้านะครับเลขโค้ดที่สวยขนาดในลังลุ้นธรรมดานะครับราคาก็ยังขยับขึ้นหลายเท่าตัวนะครับส่วนชุดน้ำเลิกนะครับราคา ก็เริ่มขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะผมเนาะอ่าอนาคต คือพระหลักในสายหลวงพ่อพัดแน่นอนอ่ะเราไปรับชมกันเลยนะครับผมเนาะเหรียญไข่ครึ่งองค์นะครับทั้งหมดสามเหรียญนะครับอ่ะไปชมกันเลย อ่าเรามารับชมรายการแรกเลยนะครับผมเนาะเป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับพี่ๆอ่ามาดูความสวยงามของเหรียญเลยนะครับนี่ โอ้โหงดงามจริงนะพี่เนาะลงยาลายธงชาตินะครับสร้างแค่หกสิบเหรียญนะครับอ่าสร้างแค่หกสิบชุดนั่นเองนะครับอ่าหกสิบชุดก็คือหกสิบลังนะครับผมเนาะนี่สวยงามมากครับนี่คือ เนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะครับชุดที่สี่ไข่ครึ่งองค์นี่คือจะหายากมากเลยนะพี่เนาะส่วนมากเขาจะเก็บกันนะครับ อ่า ถ้ามีก็เป็นราคาที่บวกไปเยอะแล้วนะครับแต่ละรายการนะสำหรับเหรียญไข่ชุดที่สี่นะครับอ่า นี่งดงามมากเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับก็จะลงยาพัดยศนะครับตอกน้ำเลิกนะครับ ถ้าชุดที่สี่นะครับจะตอกน้ำเลิกด้านขวามือนะครับอ่าถ้าเป็นชุดสามจะตอกขวามือนะครับอ่าโค้ดน้ำเลิกจะตอกต่างกันนะครับผมเนาะนี่ อ่าเดี๋ยวผมส่องให้ดูเหรียญ ชัดๆนะครับพี่เนาะอ่านี่ โอ้โหใบหน้าสวยงามนะครับนี่ ใบหน้าแววตาสวยงามนะครับดูนะครับงานแกะบล็อกนะครับ นี่เห็นเป็นขนคิ้วลูกกระตานะครับสวยงามชัดเจนนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์รูปแบบเหรียญสวยงามลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ เสมาหรือพิมพ์ไข่ครึ่งองค์นะครับสวยงามนะครับงานลงยานะครับ โอ้โห นี่ งดงามมากเลยนะพี่เนาะอ่านี่ข้างหลัง เป็นพัดยศแบบนี้เลยนะครับ ลงยาไล่สี แบบนี้นะครับเหลือง แดงน้ำเงินเขียวนะครับนี่แล้วก็แดงรอบนอกเป็นเลขโค้ด สี่หกทั้งหมดเลยนะครับสามเหรียญเนาะนี่จะตอกน้ำเลิก ฝั่งขวามือนะครับก็คือจะสร้างน้อยสุดนะครับนี่ ต่อโค้ด งองูนะก็คือเนื้อเงินนั่นเองนะครับ โอเคนะผมเนาะตามนี้นะครับอ่าเหรียญธงชาตินะครับ ตะแคงนี้จะเห็นเป็นเส้นเส้นนะครับนี่สายฝนเลยครับนี่ ตะแคงดูนะครับนี่เส้นเสี้ยน เยอะนะครับสวยงามมีมิตินะครับ นี่อนาคตพระหลักแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับอ่าเก็บได้เก็บนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ดีทุกเนื้อทุกรายการนะครับชุดลุ้นก็ดีนะครับ อ่าเก็บเท่าที่ไหวนะครับชอบชุดไหนเก็บชุดนั้นนะครับแต่ละชุดก็ราคาต่างกันนะครับอ่ามาดูเหรียญที่สองนะครับเป็น เนื้อเงินลงยาลายเสือนะครับอ่าเสือส้มแบบนี้เลยนะพี่เนาะนี่ อ่าซูมให้ดูนะครับนี่ งดงามนะครับโอ้โหดูเลยครับ สวยงามนะครับลงยานีฉ่ำแวววาวมากเลยนะครับดูนะครับ โอ้รายละเอียดของงานถ้าเราลงกล้องดีๆคือจะสวยมากเลยนะพี่ๆงานละเอียดเขา ทำค่อนข้างจะนะครับการแกะบล็อกนะครับรายละเอียดนี่คือชัดเจนนะครับงานคุณภาพจริงๆนะครับรุ่นนี้นะ นี่ โอ้โห สวยงามมากนะครับ นี่ถ้าไหนชอบรายการไหนก็ทักผมมานะครับพิจารณาเหรียญตามนี้เลยนะครับ โอ้โหนะครับ ใบหน้าสวยคมจริงๆนะพี่เนาะนี่ สวยคมเงางามมากเลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังนะครับนี่ นี่นะครับผม ตอกน้ำเลิกนะครับนี่ตะแคงเห็นเส้นเสี้ยนเลยนะครับนี่ โอ้โห สุดๆนะครับผมสวยงามจริงรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมว่าเป็น พระหลักนะครับ อ่าพระหลักอาจจะนิยมสุดในทุกรุ่นนะครับอ่าไม่ว่าจะออกก่อนออกหลังนะครับผมว่ารุ่นเลื่อนก็ต้อง เป็นรุ่นที่นิยมสุดนะครับในอนาคตอยู่แล้วนะครับก็ด้วยวาระด้วยชื่อรุ่นนะครับหลายๆรุ่นนะครับของเกจินะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อ่ายิ่งเป็นวาระเลื่อนร้อยปีด้วยนะครับผมเนาะโอ้โหครบสูตรด้วยนะครับอ่ะมาดูรายการต่อไปนะครับ อ่ารายการนี้คือเนื้อเงินนะครับลงยาลาย ฟีนิกซ์นะครับเขาเรียกว่าฟีนิกซ์นะครับจะไล่สีมานะครับเป็นสีม่วง มาแล้วก็เป็นแดงเออแดงชมพูนะครับนี่ข้างบนจะแดงนะครับไล่มาครับม่วงชมพูออก อ่อนๆแล้วก็เป็นแดงนะครับนี่คือลงยาลายฟีนิกซ์นะครับสวยมากนะครับนี่ โอ้โหสีนี้ก็ อย่างสวยนะครับนี่ โอ้โห ใบหน้าแววตาพิจารณาตามนี้เลยนะครับนี่ เหลืออยู่แค่สองเหรียญนะครับตอนนี้เนาะลายธงชาติก็ปิดไปแล้วนะครับอ่าลายธงชาติจมูกจะไม่ค่อยสวยหน่อยนึงนะครับ อ่าแต่สองเหรียญนี้จมูกร้อยนะครับ อ่าลายธงชาติก็มีพี่ขอปิดไปแล้วนะครับผมเนาะนี่ สวยงามจริงนะครับลายฟีนิกซ์นะครับลงยาโอ้โห นี่ สวยงามงดงามนะครับนี่ อ่าตามนี้เลยนะครับ ลงยานะครับตะแคงเห็นเส้นเสี้ยนเลยนะครับผมเนาะอ่าสังเกตดีนะอนาคตมีเก๊แน่นอนครับ นี่พิจารณาเหรียญนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับผม นี่นะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ ดูครับตัวหนังสือ คมชัดสวยงามนะครับผมเนาะอ่า โอเคนะครับผมก็มีอยู่สามเออเหลืออยู่สองเหรียญนะครับเป็นลายฟีนิกซ์กับลายเสือส้มนะครับหายากมากเลยครับ อ่าราคาค่อนข้างจะบวกไปหลายเท่าตัวนะครับสำหรับชุดไข่ชุดสี่นะครับเนื้อเงินนะครับนี่ ขนาดเป็นรายการเนื้ออัลปาก้ายังเล่นกันแรงนะโค้ดสวยๆเล่น หมื่นบวกเลยนะครับอ่าแค่อัลปาก้านะผมโค้ดหลักเดียวโค้ด อันครับนี่ เหลือสองเหรียญ เท่านี้นะครับผมเนาะอ่าหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับไข่นะครับ อ่าสำหรับเสมานะครับ พิมพ์เสมาผมก็เหลืออยู่ตามนี้เลยครับจะเป็นเนื้อเงินป่าฉลุนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีสีสีสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ อ่าแล้วก็เป็นแบบลุ้นซีนเดิมนะอ่าเดี๋ยวผมจะ แกะอีกลังต่อไปนะผมจะแยกเนื้อทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่รายการที่สิบสามถึงสิบเก้านะให้พี่ๆเลือกโค้ดเอาเลยนะรอติดตามคลิปต่อไปได้นะครับผมเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมติดตามรับชมนะครับผมนะสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามช่องฝากติดตามช่องด้วยนะครับท่านไหนชอบ รุ่นไหนรายการไหนทัก มาเลยนะครับผมเนาะอ่าก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมเนาะ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้เลยนะครับชื่อ ไลน์ นัทพระใหม่ยอดนิยมนะครับผมเนาะอ่าช่อง YouTube ก็ชื่อนี้เลยนะครับผมเลขบัญชี เวลาโอนนะครับก็เป็นเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะครับกดสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้มาได้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม ไปแล้วครับรวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกท่านสวัสดีครับ